ตอนนั้นอายุ24ก็เลยแบบเห็นยายคนหนึ่งแกมาคัดคุ้ยขยะอยู่หน้าบ้านแล้วเอาเงินไปให้แก100แกก็บอกว่าเฮ้ยยายไม่เอาหรอกยายมีรายได้จากกองขยะที่แกคัดอยู่แล้วกลับมาถามแม่ แม่บอกว่า ยายคนนี้เสียไพ่ทีเป็นหมื่นนะ
ก็ผมเนี่ยเกี่ยวข้องขยะโดยตรง จริงๆเพราะเป็นขยะสังคม
หาไปต้องช่วงไม่ได้นะฮะต้องหาตลอดหาตลอด
โอ้ยกดดันเหลือเกิน
ผมก็เลยคิดว่าเราจะทำขยะละก็แค่เดินเข้าไปคุ้ยออกมามันก็ได้สตังค์ละ
ต้องมีคนคิดนู่นคิดนี่นะโอ้มีแผนการตลาดยังไงประชาสัมพันธ์ยังไงลงทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่โอ้คิดอยู่นั่นนะไม่ได้ทำอันนี้คิดนี่ได้ทำเลย
ครับ ผมก็เริ่มธุรกิจครับผมก็เลยเริ่มว่ามาเช่าที่ก่อน
บ้านคุณรวยเหรอ
ไม่มีตังค์ครับผมยืมเข้ามาครับ
ธุรกิจที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ ขอบอกว่าน่าสนใจสุดๆครับ เพราะเจ้าของธุรกิจอย่างคุณธีรวงศ์สันพิพัฒน์เขาเล็งเห็นถึงมูลค่าของขยะว่ามีค่ามากกว่าทอง โอ้โห มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ กับธุรกิจที่เริ่มต้นและทำเงินมาจากขยะ เพราะนี่คือปราบขยะรีไซเคิลธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลครบวงจรที่ทั้งรับซื้อและขายขยะทุกชนิด จนสามารถทำเงินจากขยะได้มากถึงปีละ 60 ล้านบาท โอ้แม่เจ้า ขยะทำเงินได้มากมายขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้รายงานไว้ว่า มูลค่ารวมของตลาดจากธุรกิจรีไซเคิลขยะจะมีมูลค่าสูงถึง 40,000 ล้านบาทเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่า ปราบขยะรีไซเคิลธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลครบวงจรจะสามารถตีแตกและติด1ใน 8 สุดยอด SME ได้หรือไม่ เพราะอันดับทั้ง 8 ตอนนี้เบียดเสียดคู่คี่กันอย่างมากเลยทีเดียวนำโด่งมาด้วย Ross Antique ในอันดับ 1 กับคะแนน 80.50 คะแนน ตามติดๆมาด้วย The Remaker กับ 80.33 คะแนน เฉียดกันเพียงแค่จุดทศนิยมเท่านั้น และอันดับ 3 กับน้ำมันมะพร้าว Ugly Life 78.83 คะแนน ส่วนอันดับ 4 ร่วมนั่นก็คือโก๊ะข้าวมันไก่ของคุณโก๊ะตีและมี IQ สถาบันกวดวิชาของคุณบ๊อบนัททีที่ 73.33 คะแนน อันดับ 6 ที่คะแนน 73.00 กับโคขุนคุณทองโพนยางคำ ต่อมากับ KB Rabbit ฟาร์มกระต่ายสายพันธุ์แท้กับ 72.66 คะแนน และปิดท้ายกันที่ Hydrotech เสื้อซับเหงื่อแห้งเร็วที่ 71.83 คะแนนครับ แล้วใครจะได้เป็นสุดยอดธุรกิจ SME แห่งปีต้องมาลุ้นกันครับ
ทำไมไปเห็นอะไรเข้าขยะมาถึงได้เป็นเงินเป็นทองเข้า
คือตอนผมอายุ24ฮะผมนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเมื่อก่อนผมเห็นยายคนนึงแกมาคัดคุ้ยขยะอยู่หน้าบ้านแกก็เอาถุงมานั่งคุ้ยขยะแล้วก็สงสารยายแล้วเอาเงินไปให้แก100แกก็บอกว่าเฮ้ยยายไม่เอาหรอกยายมีรายได้จากกองขยะที่แกคัดอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็เลยสงสัยเอ้ยยายไม่เอาตังค์นี่แบบแล้วแบบไปดูถูกอะไรเขาหรือเปล่าผมก็เลยกลับมาถามแม่แม่บอกว่ายายคนนี้เสียไพ่ที่เป็นหมื่นนะผมว่าเอ้ยทำขยะนี่มันรวยอย่างนี้เลยเหรอแบบมีตังค์เสียไพ่ที่เป็นหมื่นเลยผมก็บอกว่า
ไม่คุณยายเก็บขยะนี่เราก็เห็นทั่วไปแหละ
ครับ
ไม่ว่าคุณลุงคุณป้าต่างๆเก็บขยะแต่เราเห็นพวกเราสงสาร
ครับ ครับ
จะให้เขา100
ครับ
ไม่เอา
ไม่เอาฮะ
แต่ข้อมูลมาว่าเอาจริงๆแล้วคือว่ามีการใช้จ่ายเงินทีเป็นหมื่นๆ
ครับ
เขาจะไปเล่นไพ่หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่เขาเนี่ยนะ
ครับครับ
แล้วยังไงเกิดอะไรขึ้น
ผมก็เลยคิดว่าเราจะทำขยะละ
อ้าว
เรารู้สึกเราโตแล้วเราจะทำขยะมันได้มีตังค์ใช้เยอะๆก็แค่เดินเข้าไปคุ้ยออกมามันก็ได้สตังค์ละมันไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากนะฮะ
ไม่แค่นั้นน่ะ ฮะ
อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นครับแค่เดินเข้าไปคุ้ยขยะก็ได้เงินแล้ว <laughs> มันไม่ง่ายไปหน่อยแหละครับแล้ววันนี้เรามีผู้ประกอบการจาก NEC กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาร่วมชมรายการซึ่งทุกคนก็ได้รับหนังสือเริ่มต้นธุรกิจจากเครือธนาคารกสิกรไทยคนละ1เล่มครับ
แล้วประเด็นของคุณคือยังไง
ผมก็เคยขายตามซาเล้งฮะทุกอย่างไอ้พวกกระดาษน้ำตาลกระดาษขาวดำผมขายซาเล้งคือเขาให้ผมโล2 บาทมั่งบาทหนึ่งมั่งอย่างเงี้ยครับคือผมสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดต้นน้ำเลยเนี่ยเขาซื้อกันอยู่เท่าไหร่ผมเป็นคนไม่คิดอะไรเยอะครับแต่ผมคิดผมว่ารอบคอบพอสมควรแต่คิดมากมันไม่ได้ทำฮะปัญหามันเยอะไงฮะที่เรายังไม่เจอฮะผมก็เลยเริ่มทำเลย
โอ้เดี๋ยวประโยคที่สำคัญนะ
ครับ
เพราะบางทีคนคิดนู่นคิดนี่นะโอ้มีแผนการตลาดยังไงประชาสัมพันธ์ยังไงลงทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่โอ้คิดอยู่นั่นน่ะไม่ได้ทำจากการที่ส่งไปคราวนี้คุณเป็นผู้รับแล้ว
ครับ ใช่ครับ ผมก็รับซื้อตามบ้านเลยครับรับซื้อตามราคาที่ซาเล้งเขาทำ
อยู่ไหนเนี่ย
ชุมชนอยู่ใกล้
นี่อยู่ไหนเนี่ย
ตำบลระแหงลาดหลุมแก้วครับผมก็ได้ชาวบ้านแถวนั้นผมก็เคาะประตูตามบ้านก็คือ
มีอะไรก็รับซื้อ
ได้ ใช่เราก็รับซื้อตามราคาซาเล้ง
อยู่ๆไปเคาะประตูบ้านเขารับซื้อขยะเลย
ฮะ
คือบอกนะฮะเราเป็นเด็กไงครับตอนนั้นฮะมันนิดนึงใช่ไม่คิดมากเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรไม่มีอะไรเสียเราอยู่
ก็ไม่คิดมากไปก่อน
บาง
ว่าง
ไม่แล้ววิธีการคือไปแล้วก็ใครมีขยะมาขายอย่างนี้เหรอครับตะโกน
แต่ขยะ
ๆไม่ได้ตะโกนพี่ก็แบบว่ายายสบายดีไหมยายกินน้ำยางอะไรเงี้ย
อ่า
ยายไม่ได้กินอะไรมาเลยลูก ยายไม่ได้กินอะไรมาถามทำไมทำให้ยายกินถึงไงลูกวันหนึ่งได้หลังเดียว
ไม่นะจะไป
คือธุรกิจอะไรก็ตามครับผมเชื่อว่าสายสัมพันธ์เนี่ยการติดต่อผู้คนได้สำคัญที่สุดนะฮะ
แล้วลงเอยว่าไงลงเอยประโยคสุดท้ายว่า
ก็ยายที่บ้านยายมีอะไรบ้างอะฮะแบบว่ามีอะไรที่เหลือทิ้งบ้างอะไรเงี้ย
โอ้นี่มันคู่ขโมยแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่พี่คือแบบว่าถ้าเกิดว่า
ผมจะไปขึ้นบ้านยาย
บางทีเขาให้ฟรีไงฮะบางทีเขาให้จักรยานให้เรามาฟรีเราก็ไม่ต้องซื้อไงฮะเราทำแบบว่าให้ดูแบบเนี่ย
อ๋อ
น่าสงสาร
แอปนิดนึงอะแบบ
อ๋อหลอกคนแก่หลอกคนแก่หลอกคนแก่
ไม่แต่แล้วยายพูดอะไรรู้ไหมตอนสุดท้าย
คุยปุ๊บยายมีอะไรไม่ได้ใช้ไหมขอลูก
ยายไม่มีอะไรรู้ยายก็มีแต่ความสาวเนี่ยลูก ที่เหลืออยู่
ขยะครับขยะ <laughs> คุณสมพรเล่นเอาฮาทั้งสตูเลยนะครับเนี่ย
ก็แปลว่าได้ฟรีมา
ครับ
รับซื้อมา
ครับแต่ผมก็ไม่รู้จะขายที่ไหนฮะคือ
โอ้
ได้ของมาแล้วผมก็เอาทั้งของที่บ้านด้วยมาแบบว่าทำใช่ฮะ
มันเป็นของเก่านะอันนี้ของเก่านะของสกปรกด้วยนะ
ใช่ครับแต่คือเป็นของที่ขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างเพราะทีแรกเรายังคัดอะไรไม่เป็นเลยฮะ
อืม อืม
อะไรมีอะไรเราก็เก็บมาก่อน
แต่เด็กเขาก็สอนแล้วนะคัดลายมืออ่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ละอะไรทำให้คุณอดทนขนาดนั้นว่าคุณจะต้องคัดก็ยังไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นแล้วก็มากองอยู่แล้วก็ต้องใช้เงินตั้ง60,000เฉพาะค่าลงทุนนั่นนะ
คือ ผมเริ่มมาทำงานเพราะผมมีความรู้สึกวันหนึ่งผมดูทีวีไงฮะเห็นแบบข่าวดาราฮอลลีวูดเขาแบบเขานั่งเรือยอชต์กันอ่ะผมก็เลยอยากซื้อเรือยอชต์บ้างคือผมได้เห็นแล้ว
คุณเห็นเรือยอชต์แล้วคุณมาคุยขยะ
ใช่ ใช่ผมจะเอาขยะในสร้างเรือยอชต์ฮะ
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น แค่ขายขยะก็สามารถซื้อเรือยอชต์ได้เลยหรือครับเนี่ย
คุณเริ่มกำไรตอนไหนอ่ะ
ผมเริ่มกำไรก็คือ
เพราะมันกองมายังคัดไม่เป็นเลยแล้วทำยังไงต่อ
พอเรากองไปใช่ไหมฮะมันก็มีคนเข้ามาซื้อ
ฮะ
บอกว่าก็ให้ใช่ครับผมเวลา
เฮ้ยกองอะไรวะ คุณยายคนนั้นนั่นเอง ไอ้หนูมันกองอะไรเนี่ยเฮ้ยจักรยานยายดีกว่า
โอ้ย คุณเย็นนี้คุณเย็น
ถามอะไรอ่ะ
ครับก็คือมาถามไงว่าไอ้นี่ขายพี่ไหมขายโลเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกราคาไปส่งเดชสมมติผมเอามา2 บาทผมก็บอกไป5
คุณ
บาทอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อนะฮะแล้วก็เอ้ยทำไมมันได้เงินง่ายเว้ย
เฮ้ย โอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ย นี่คนที่หนึ่ง
ใช่
คนที่สองเข้ามาอีกกี่วัน
ก็ไม่กี่วันหรอกฮะ 2-3 วันก็เข้ามาอีก
ไม่ละซื้ออะไร
ซื้อพลาสติกฮะ
ซื้อพลาสติก
ขยะชิ้นที่สองผมขายพลาสติก
ทุน คุณทุนเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นทุนก็ประมาณ3 บาทฮะ
3 บาทคุณขายเท่าไหร่
10 กว่าบาท
แน่ บวกเพิ่มแล้วบวกเพิ่มแล้ว
ครับ เริ่มค้ากำไรแล้วฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มเห็นมากขึ้นมากขึ้น
ครับ ครับแล้วก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆฮะระหว่างนั้นมีคนเข้ามาผมก็เกราคาไปเรื่อยฮะแล้วบอกเอ้ยมันเกได้เหมือนไม่สิ้นสุดเลยนะ
เฮ้ยง่ายขึ้นเรื่อยๆจากขยะนี่เอง
ครับ ใช่แล้วแบบพอเราเกได้ปุ๊บเราก็ซื้อของได้แพงขึ้นไงฮะ
น่าสนใจครับ เพราะถ้าเราสามารถเกราคาได้สูงขึ้นก็สามารถซื้อของได้แพงขึ้น และเอามาขายในราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิมได้นั่นเอง
ธุรกิจตอนนี้ของคุณกี่ปีมาแล้วเนี่ย
6 ปีครับ
6 ปี
ครับ
คุณทำอยู่ตรงเพิงนะกี่ปี
เจอกัน
ตอนนี้ยังทำอยู่ครับ
ยังอยู่เพิงคุณมี60 ล้านนี่อยู่เพิงเลยเหรอเนี่ย
มีโรงงานใหม่ดูดีขึ้นนิดหนึ่งครับ
โอ้โหมาถึงตรงนี้ของคุณต่างกับการรับซื้อขยะของคนอื่นๆยังไงเพราะเขาก็ต้องมีกันมาเยอะแยะมากมาย
เพราะผมรู้จริงฮะ ผมซื้อได้เก่งผมคัดของเก่งฮะ ผมรู้ว่าของอะไรที่จะทำกำไรได้
คุณจะเก่งมาจากไหนคุณทำมา6 ปีเอง
คนอื่นอาจจะเรียนรู้เป็น10 ปีหรือทั้งชีวิตฮะแต่ผมเรียนรู้6 เดือนหัวเก่งแล้วฮะ
ยกตัวอย่างเช่นยังไง
เช่นเนี่ยขวดน้ำพลาสติกอย่างเงี้ยฮะขวดน้ำพลาสติกเนี่ยกสิกรไทยเคแบงค์เนี่ยฮะหันข้างหลังมาปุ๊บมันจะเป็นเลขหนึ่งเนี่ยคือ
ฮะ
เนี่ยตรงนี้มันจะมีเลขหนึ่งอยู่เนี่ยครับเนี่ยกล้องซูมมาได้เลยฮะเป็น PET
เราดูแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ผมดูแล้วผมก็ว่าอันนี้มันต้องคัดแยกเป็นชุดของมัน
เป็นชุดหนึ่งก็เป็นชุดหนึ่ง
ถ้าหนึ่งก็ไม่ควรไปรวมกับสอง
แล้วคนอื่นๆของเจ้าอื่นๆที่คุยขยะหรือเก็บขยะหรือรับซื้อขยะเขาดูไหม หรือไม่รู้
เขาอาจจะดูไม่เป็นฮะแต่ผมดูเป็น
ไปเข้า Google ดูเหรอว่ามันแปลว่าอะไร
ตอนนั้นผมยังไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตครับครับ
คือต้องไม่รู้เรื่องถูกไหมตอนแรก
วินาทีแรกที่รู้ใช่ไหมฮะรู้จาก
ใช่ครับ
แล้วทำไมรู้อ่ะ
จุดตรงไหน
ก็คือผมมาดูไงฮะมาดูว่าอันนี้มันคือสามเหลี่ยมคืออะไรแล้วผมก็สังเกตว่าเอ๊ะเวลาคนมาซื้อเนี่ยพอเขาซื้อเราไปเราขายรวมเมื่อก่อนเราขายรวมทุกขวดเนี่ยรวมกันหมด
เออ อ่า
เราไม่รู้ว่ามันมีขวดใสขวดขุ่น PET ไฮเดนอะไรเราไม่รู้เลยเราขายรวมกันหมดเราก็ได้ราคารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดเราแยกเลยอ่ะมันน่าจะแพงขึ้นนะเพราะผมเคยเห็นรถแบบว่าเวลาวิ่งรถเนี่ยมันมีรถกระบะอยู่แล้วเวลาเขาเอาพลาสติก turn ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าถ้าเป็นขวดอย่างนี้ก็เป็นอย่างเดียวเลยเราก็เลยว่าอ้าวถ้าเกิดเราคัดให้อ่ะ
มันน่าสงสัยว่าทำไมมันอย่างเดียว
ผมก็เลยถามเขาครับว่าถ้าเราคัดให้ได้ราคาเพิ่มหรือเปล่าเขาก็บอกได้เพิ่ม
ก็เลยคัดออกมา พอแยกปุ๊บมูลค่าเพิ่มขึ้นอีก
ปกติถ้าขายรวมเนี่ยอาจจะแค่14 บาทแต่ถ้าเราแยกปุ๊บเนี่ยเอาอันนี้ออกเอาอันนี้ออกเหลือเป็น20 บาทฮะอย่างเงี้ย
ไม่น่าเชื่อครับเพียงแค่เราแยกขวดน้ำพลาสติกออกเป็นส่วนๆก็สามารถขายได้เงินมากขึ้นแล้ว โดยปกติแล้วขวดน้ำพลาสติกทั้งขวดเขาจะขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ15 บาทแต่ถ้าเราทำการแยกส่วนต่างๆของขวดน้ำพลาสติกออกเราจะได้เงินจากการแยกส่วนต่างๆเพิ่มมากขึ้นครับเช่นขวดพลาสติกนี้เป็นพลาสติกประเภทหนึ่งหรือที่เรียกว่าขวด PET คือพลาสติกใสบริสุทธิ์ขายได้กิโลกรัมละ15 บาทแต่ถ้าเราแยกฝาขวดออกที่เป็นพลาสติกประเภท2เป็นพลาสติกผสมสีจะสามารถขายได้ในราคากิโลกรัมละ7 บาทเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอฉลากข้างขวดก็สามารถแยกขายได้เช่นกันโดยมีราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ2 บาทครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราทำการแยกส่วนต่างๆก่อนขายก็สามารถได้เงินเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยล่ะครับ
เมื่อวันเย็นวันที่3เนี่ยคุณไปเอาป้ายพวกนี้ป่ะป้ายหาเสียงเนี่ย
ไอ้เรื่อง9 บาทมาเหรอ
คุณมีทีมไหมฮะคุณมีทีมไปเอาป้ายพรึบเลยไหมฮะ
พอวันที่3ตอนเย็นผมก็หายไปไหนหมดเลยอะ
เพราะคุณต้องมาแย่งกันรีเมเกอร์นะฮะ
ส่วนใหญ่อยู่ที่คุณเปล่า
อาจารย์โล10 กว่าบาทนะฮะไม่เอาได้ไงอาจารย์
เดอะใช่ไหม
อ้าว
ไม่ คือคนอื่นเขาทิ้งอะฮะ
ใช่ไหม
แต่คุณหมูครับนอกจากพลาสติกแล้วคุณทำอะไรบ้างอ่ะเพราะว่าพลาสติกมันก็ไม่น่าจะเยอะพอที่จะทำให้คุณยอดขายเยอะขนาดนี้
ก็เป็น โลหะเป็นแก้วเป็นเศษกระดาษคือทุกอย่างครับที่รีไซเคิลได้ครับ
อะไรเยอะสุดนะพอไล่ได้ไหมลำดับ1 2 3ที่คุณรับซื้อแล้วแบบมันได้เยอะๆมาอ่ะขวดละอันนึง
กระดาษนี่เยอะครับเพราะว่ากระดาษนี้ใช้กันทุกที่ฮะเวลาเขียนคือมันหลักเกณฑ์เดียวกันเลยฮะเชื้อไหนให้มันอยู่อันนั้นนะฮะถ้ามันสีขาวมันก็ควรอยู่สีขาวเป็นกระดาษขาวดำนี่ครับมันก็จะแพงกว่าเพื่อนอาจจะโล7 บาทตอนนี้ฮะแต่ถ้าเป็นกระดาษน้ำตาลพวกกล่องลังลูกฟูกที่ใส่กันไอ้พวกใส่ลังเหล้าลังเบียร์อันนี้ฮะอันนี้ก็โลละประมาณ5
ครับ
บาทกว่าแต่ถ้ากระดาษเป็นเล็กๆสีๆอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่กระดาษเงานะฮะถ้ากระดาษเงาขายไม่ได้นะฮะพวกอานมันนะฮะพวกนั้นสารพิษนะฮะ
อ๋อ อ่าครับ ครับ
ถ้าเป็นสีๆแบบรวมๆกันเนี่ยคือเขาเรียกว่าภาษารีไซเคิลเขาเรียกจับจั๊ว
อืม
ตัวนี้จะถูกที่สุด3 บาทกว่า
คุณจบ วิชาขยะศาสตร์ เมื่อไหร่ ที่คุณคิดว่าคุณเรียนรู้จนจบวิชาขยะศาสตร์
ผมจบตั้งแต่ผมเริ่มทำแล้วครับอาจารย์พอผมเริ่มทำเนี่ยแสดงว่าเรารู้มันจะพลิกแพงไว้ได้ไม่สิ้นสุดไงฮะคือขยะเนี่ยมันเยอะมากครับเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างนี้ฮะตอนนี้ผมเห็นอะไรเนี่ยอย่างกล้องที่ถ่ายอยู่อย่างเงี้ยฮะผมไปแยกเนี่ย
น่ากลัวมากเลย
คุณมองกล้องของผมด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
ถอดไปชิ้นๆได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ทุกอย่างมีมูลค่าหมด
สายไฟ
ตาเขามัน
ใช่ครับ
กล้องทั้งตัวที่ถ่ายทำได้ขนาดนี้กับแยกชิ้นคุณว่าอันไหนแพงกว่ากัน
แยก
ผมว่าลองแยกชิ้นดูไหมครับพี่
เฮ้ยไม่เอา โอ้โหถ้าแยกชิ้นแพงกว่านี้โอ้ยเลิกถ่ายทำแล้ว เรามาผิดทางแล้วทั้งชีวิตเลยเนี่ยเอาของไปขายดีกว่า
ฮะ จริงฮะ
<laughs> คุณธีระวงศ์เห็นอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด ถึงกับจะแยกกล้องถ่ายรายการของคุณปัญญาเลยทีเดียว ผมว่าใจเย็นๆนะครับ ไปแยกขยะจะดีกว่านะครับเนี่ย
7 บาทกับ6 บาทต่างๆที่ตะกี้เทียบราคาของกระดาษคุณยอมให้มากกว่าคุณไม่ขาดทุนเหรอ
นั่นน่ะสิ
ไม่ขาดทุนครับผมมีวอลุ่มในการส่งของแต่ละเดือนผมจะได้ราคามากกว่าถ้าอย่างคนที่มาขายผมเนี่ยบางทีไปส่งโรงกระดาษเองสมมติส่งตรงเลยเขาก็จะได้ราคาน้อยกว่าเพราะว่าวอลุ่มเขาไม่มี
โอ้มันมีหลายปัจจัย
เขาจะอยู่กันที่วอลุ่มครับ
ไม่ยอมบอก
คุณไม่มีเขตแบ่งกันเหรอว่าซาเล้งกลุ่มนี้อยู่เขตนี้ของคุณอยู่ประมาณเขตนี้ เหมือนแบ่งแย่งแบ่งที่กันทำมาหากินน่ะมีไหมระบบนี้
ไม่มีครับ ไม่มีครับซาเล้งเนี่ยเราเห็นอยู่เยอะเต็มไปหมดเลยฮะเต็มบ้านเต็มเมืองแต่จริงๆแล้วเทียบกับขยะที่คนทิ้งเนี่ยเฉลี่ยคนหนึ่ง1 กิโลต่อวัน ซาเล้งเก็บไม่ทันหรอกครับ
ลูกน้องคุณทำอะไร500 คน
ลูกน้องผมก็ช่วยคัดขยะมั่งช่วยทำอย่างอื่นมั่งครับอาจารย์
คุณส่งลูกน้องไปเอาออกดาวซาเล้งให้ลูกน้องคนละคันแล้วไปไอ้นี่เก็บเลยเขตพญาไทไอ้นี่เก็บราชเทวีไอ้นี่เก็บ
แล้ว
นี่ศาสตร์ขยะตัวจริงนะเนี่ย
มีนบุรี แบ่งแยกนะฮะ
โอ้นี่ของจริง
แล้วในของคุณมีไหมของคุณเก็บเองมีไหม
เก็บเองมีครับ
เอามีจริงๆฮะ
ครับเพราะตอนนี้ผมก็เก็บขยะเองด้วย
ไม่ใช่แต่รับซื้ออย่างเดียว คุณธีระวงศ์เขายังออกไปเก็บขยะตามที่ต่างๆด้วยตนเองอีกด้วยนะครับเนี่ย
ตอนนี้อะไรที่เป็นมูลค่าสูงที่สุดที่อยู่ในขยะที่ดูปุ๊บแล้วคนอื่นชาวบ้านดูทั่วไปไม่รู้แต่อันเนี้ยแพงที่สุดคืออะไร
เป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์ฮะ เป็นพวกแผ่นปริ้นสีเขียวที่มันอยู่ตามคอมพิวเตอร์อยู่ตามวิทยุเครื่องเสียงครับ
คือเช่นอะไร อ๋อมัน
แผ่นพิมพ์
อยู่ข้างใน
circuit board ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะผม มีตัวอย่างมาด้วยนะฮะ
ผมเห็นนะผมเคยไปสัมภาษณ์คนหนึ่งนะมีอยู่คนหนึ่งอะซาเล้งไปเก็บเนี่ยเจอสารกัมมันตรังสีนะเคยเจอเปล่า
มีป่ะมีป่ะ
ไม่มีหรอกครับอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าผมดูของขาดนะฮะผมรู้ว่าอะไรมันเป็นพิษอะไรมันเป็นเงินฮะ
ดูของขาดคุณต้องหามาเติมนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นฮะอาจารย์
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
เหนื่อยเหลือเกินฮะแก้ให้อาจารย์เนี่ยฮะ
เนี่ย
ดูเขาก็เหนื่อยแล้วแก้ให้อาจารย์ยิ่งเหนื่อยกว่าเลยนะ
<laughs> จริงของคุณสมพลครับ ตามแก้มุกของขาโหดเหนื่อยกว่าฟังธุรกิจซะอีกครับ
เขียวๆนี่มันคืออะไร
เนี่ยครับพี่เห็นอย่างเงี้ยพี่คิดว่าเป็นอะไร
ไอเนี่ยมันอยู่ในเครื่อง คอมเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไอ้นี่เป็นของที่ราคาดีที่สุดเหรอ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
มันมีทอง
มันไปหลอมเป็นทองได้ครับตัวนี้ครับ
ใช่ มี
ไอ้นี่หลอมเป็นทอง
เนี่ยครับ
คนเคยทำทองเลยอ่ะ
พี่ นี่คือทองตัวเนี้ยที่หลอมมาจากตัวนี้ฮะ
โอ้แม่เจ้า หลอมเป็นทอง เจ้าแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นั่นเลยครับนำไปหลอมเป็นทองได้ เจ๋งเหรอครับเนี่ย
โอ้นี่เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวฝากต่อกรรมการด้วยเพราะมันหนักเลยนะเนี่ยหนักเลยนะเนี่ย
ขออนุญาตดูได้ไหมครับ
กี่บาทครับอันนี้
น้ำหนัก
หูหนักนะฮะ
หนักเลย
เอาไปให้กรมการดูนะ
โอ้นี่มีประโยชน์มากเลยเนี่ย
โอ้ยนี่เริ่มอมเหรียญ10อาจารย์
แล้วมันกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะประมาณยังไงหรือเป็นทองจริงๆเลย
เป็นทองจริงเลยฮะคือสามารถขายซื้อขายได้เลยฮะ
ไม่แล้วมันมาจากอะไรฮะมาจากตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ครับคือตัวนี้มันจะมีไอ้สีอย่างเงี้ยฮะ
ไอ้สีนี้
ใช่มันจะมีส่วนผสมของทองคำอยู่ครับ
อ๋อ
แล้วส่วนหนึ่งก็เป็นเงินฮะเนี่ยส่วนหนึ่งที่แยกมาตัวเดียวกันก็จะได้เงินอย่างนี้ครับ
มันจะมีทั้งทองทั้งเงินอยู่ในนี้
เงินกับ
อยู่ในนี้
นี่เงินบริสุทธิ์เลยครับ
ว้าว
<laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะครับ ว่าเจ้าแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้จะสามารถนำมาหลอมเป็นทองได้ และไม่ใช่แค่ทองอย่างเดียว ยังสามารถหลอมออกมาเป็นเงินบริสุทธิ์ได้อีกด้วย ผมว่าเรารีบไปหามาหลอมกันเองบ้างดีกว่า
ช่วง SME ตั้งต้นรวย SME ตั้งต้นรวยในวันนี้จะพาไปดูหิ้งพระรูปแบบใหม่ ที่ช่วยสร้างความสวยงามให้แก่บ้านในสไตล์ของคุณเอง ภายใต้แบรนด์ชื่อเก๋ไก๋แต่ความหมายลึกซึ้งว่าวัดของฉันครับ
ในความหมายวัดของฉันก็คือ เป็นที่ที่เราไว้ใช้สำหรับวัดขนาดของความดีของเรา ซึ่งเราสามารถที่จะวัดความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยได้ทุกวันทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงาน
ซึ่งหิ้งพระวัดของฉันได้ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับบ้านสมัยใหม่ โดยเน้นที่ความสวยงาม ประหยัดพื้นที่ สามารถติดตั้งได้ในทุกส่วนของบ้านครับ
อย่างเช่นหิ้งพระนะคะ ก็คือเน้นที่ความสวยงาม เหมือนกับว่าถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็เหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เรายกมือไหว้ได้
นอกจากนี้ยังมีโคมไฟแฝงแง่คิด สลักข้อความธรรมะ หรือคำคมไว้สอนใจต่างๆ อีกด้วยครับ
ถ้ากำลังมองหาหิ้งพระนะคะ ในแนวร่วมสมัย แล้วก็อุปกรณ์ส่งเสริมการปฏิบัติธรรมในแนวร่วมสมัย ขอแนะนำนะคะ ให้แวะมาที่วัดของฉันค่ะ